อ่ะก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
อ่าสวัสดีนะครับผม
อ่าสวัสดีกันด้วย เดี๋ยวเรามาดูอ่า ทีมงานของ พี่แดงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ว่างเมื่อวานก็ไม่ว่างวันนี้ก็ไม่ว่างเลย
<laughs> ไป
ได้ได้ผมส่ง
ก็
ยัง
ย่ำไปอ่าสองบิ้งแล้วนะครับ จากนั้นเพิ่งจะมาไม่รู้มัวทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs>
โอ้โห สวยไหมผมไปมาใหม่เนี่ย
สวยสวยสวย
นะ
ถูกใจถูกใจ ของใครเนี่ย
ของผมเอง
อ๋อของหนูใช่ไหม <laughs>
ของพี่เอนะครับ
เออ
คอเขาสูงเลยนี่หว่าเนาะ
อืม อันนี้เป็นของพี่สมศักดิ์นะครับที่อยู่ในทีมนะที่ว่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับที่ว่าพี่สันเคยลงคลิปไป นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรมามั่งเนาะ บอกไม่ถูก โอ้ย นี่เนาะขุบ ลูกเล็กนะครับเป็นเมตรห้าสิบ เป็นโครงสยามนะครับแปลงเป็นลูกเตะแล้ว เอ้าทางโน้นลัง
อ้วนผมไม่ได้ว่างอว่ะ
ฮะ
งอ เกินกำลัง
<laughs> ยกล้อ ไม่ยอมยกล้อโชว์เลยอ่ะ โอ้สายจ๋า
ดูดูรู้ไม่ขับด้วยแล้วคนตั้งนานนะดูดิน่ะ
มันมันเป็นดีไซน์นะครับ ว่า
บางเจี๊ยบเลยอ่ะเกือบปาดมือเลยอ่ะ
ปลาเกียบ กินอ่ากินไปล้อกินลูกขุบดีจริงๆนะนะเป็นดีไซน์นะครับผม
เป็นเม็ดเลยนะสายเป็นเม็ดเลย
มันเป็นเม็ดๆเลยเนี่ย
ไงผมสั่งของก่อนไหมนะ
วันนี้ได้มาถึงชัยนาทนะครับอยู่ที่ พิชาตรงนี้ที่เรียกที่ไหนอ่ะหันคาป่ะ หันคา ที่เหยียบตีเราอีก เราก็นึกว่าจะยกล้อโชว์เมื่อกี้
โอ้อันเนี้ยอย่างอย่างที่ผมบอกอะต้องลองขับรถพี่ตักก่อนเพราะรถพี่ตักรถส่งผม
เดี๋ยวจะให้ จ้างหนูลองขับนะครับ
ให้เจ้าของลองขับ
อ๋อให้เจ้าของลองก่อนอันนี้เป็นของพี่ศักดิ์นะครับคันนี้ โอ้
เนี่ยใครจะว่าเผื่อว่าผมย่ำน้ำไม่ลงนี้
งัดไปเลย โอ้ก็ใช้เชือกดึงด้วยก็ไม่ถนัดใหญ่เลยใช้เชือกดึงอ่ะ
เดี๋ยวถึงขับง่ายอ่ะ
ก็ไม่ถนัดอะดิ
เนี่ยบอกอย่างนี้เนี่ย
เอ้า มา
ไปนิ้วเกี่ยวอย่างเงี้ยเนี่ย
อันนี้เป็นวิธีใช้เชือกดึงนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยอ๋อ
เนี่ย
อ๋อ โอ้ย มาแล้ว โอ้ สเต็ปพี่แดงนะครับของช่างแดงดีเซลขับโดยพี่สมศักดิ์นะครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนพลขับเป็นช่างหนูนะครับ <laughs> ไป
รถพี่หนุ่มเคยขับมั้ยเนี่ยของเงี้ย แล้วรถพี่ตักขับง่ายเขาพี่ตักขับเยอะไอ้รถเราเดียว
เราไปขับเรื่อยๆก็ได้ลอง
ผมคงไม่เอาอย่างนี้ครับ ผมคงไม่ถึงนี่แล้วลองดูลองดู
เป็นลูกเตะเหมือนกัน
ว่า
อะไรเลย
ลองดูว่ารถสองท่อกับไม่สองท่อมันต่างกันยังไง
ดินดูดแน่รถไม่ไหลเลย
แต่ดินเนี่ยดูบอกได้เลยเนี่ย
โอ้ ดูดนับนับเลยอ่ะ
เตะกันนะ ต้องเร่งๆเครื่องหน่อยบอกว่า ลูกเตะบลูทูธนะบอกให้เลยนะโคตรนิ่มเลยคันนี้
เดี๋ยวปรับก่อน หาเครื่องก่อน
ไป ฮะ
หาเครื่องก่อนปรับบลูทูธ
ไป นี่โยกหลอกด้วยไง เออไปไป ไอ้หนูขับไม่วิ่งหรอกตัวใหญ่
ดินนะพี่ดิน
แล้ว
หลังรถอยู่เลยอะ
เย็นจึ๊ก โอ้ยทั้งผมบอกว่าเอาเย็นได้อยู่
ทั้ง
ไงเป็นไง โอ้อะไรโอ้อะไร เป็น เป็นยังไง
เดี๋ยวกลับบ้านไปซื้อเครื่องก่อน
<laughs> ขายยันมาเลยไหม
เฮ้ยขายยังมาวะ
<laughs> เออ
วิ่งดีมากเลยว่ะ
นี่ก็ได้ดินมันดูดนะ
ยอดอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
โคตรวิ่งเลยอ่ะ
คนวิ่งเออ
เราไม่เคยสัมผัสเนาะ
เราไม่เคยสัมผัส
เออ
บอกแล้วใช้แต่ยันมา
ใช่เราใช้แต่ยันมาเนาะเราเจอแบบเครื่องกากๆอ่ะก็อย่างนี้แหละ
<laughs> ไป ไป เดี๋ยวกลับไปเที่ยวนี้เดี๋ยวเดิน
เออโอ้นี่ของแท้นะครับอันนี้ของแท้นะครับ
อ่าอันนี้ของแท้นะครับผม
ของแท้ของแท้
แล้วดูแล้วดูของใช้งานจริงนะลูกพวกนี้ลง
อ่า
หมดแล้ว ลงส่วนมากก็จะไปตึกอันนี้นะเห็นว่าลูกขุบลง
นี่นี่
เอาไป
ตึกยันลูกอ่ะ
ขาว
ลึกไม่ลึกคิดดูเอา
เอาดินผมจะให้ดูดินนะเป็นเป็นสายดูดนะเนี่ยนี่ จะหาว่านั่นนั่นนี่นะครับ
ปั่นลึกอยู่นะลึกอยู่นะเนี่ย
ปันลึกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูที่ช่างหนูลุยนะครับ
ลึกอยู่นะเนี่ย
เนี่ยโอเคอยู่นะครับเป็นแล้วเป็นทรายนะครับ
วิ่งวิ่งจริง มันมาพี่
นิ่มไหมไม่เนาะ
นิ่มมันไม่สั่นเนาะ
น่าลองเข้า
ลองดูลองดูกันก็ได้ ไม่อยากขับของช่างนั้นอ่ะ
ได้
ค่อยๆไปดูก็ได้เราจะรู้เลย
ลงไปเรื่อยๆก็รู้
อาจจะได้มีข้อแตกต่างลองแยกดู
จะได้มีข้อแตกต่างลองเปรียบเทียบดู
เราแต่เนี้ยอันเนี้ยไม่สั่นเลย
หรืออยาก อ่าหรืออยากให้ลองขับ
อันอันนี้ของใครนะ
ผมเอง
สยามเนาะ
เอาตัวอย่าง
แต่ถ้าว่าถ่วงข้อมาแล้วอันนี้ไม่สั่นนะครับช่างหนูลอง
ไม่ไม่ค่อยสั่นนะครับ
อ่าไม่ค่อยสั่นแล้วเดี๋ยวไปลองคันนู้น
อันนี้ไม่ค่อยสั่น
คันนู้นถ่วงยังทางนั้น
อันนู้นไม่ได้ท่วง
อ๋อยังคันนู้นยังนะครับ
ลองเปรียบเทียบดูครับ
นะช่างหนู
มันไม่มันจะได้มีข้อเปรียบเทียบไงรถทำข้อก็ไม่ทำ
อ่า เฮ้ยไม่ยังถอด อันนั้นนกนะเป็นของคันของช่างนั้นนะไม่ได้ถ่วงข้อนะครับ โอ้โห ความดูดของดินเป็นไง ออกทีตั้งหน้าเหิน โอ้โหสั่น สั่นเหรอ
สั้น
สั่น
ของผมต้องเร่งให้เลยไปเลย
อ๋อ
ถ้าเร่งให้เลยก็หายอีก มันจะอยู่ช่วงประมาณกลางๆแล้วสั้น
โอเค
แต่ถ้ารถพ่วงข้อนะตั้งแต่ต้นกลางท้ายเลยไม่สั้นเลย
เดี๋ยวรอถามความรู้สึกของช่างหนูนะว่า อ่ารถถ่วงข้อกับไม่ถ่วงข้อ นิ่มขนาดไหนนะครับ พี่ศักดิ์คันนี้ใครทำพี่แดงวะ
แดงนะแดงหมดเลย
พี่แดงทั้งหมดนะคันนู้นก็พี่แดงทำนะเพียงแต่ว่าคันนู้นไม่ได้ถ่วงข้อนะครับ แต่ว่าคันนี้ถ่วงนะ เดี๋ยวให้ถามความรู้สึกช่างหนูดูดีกว่า เป็นไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวอารมณ์อารมณ์
กลับไปเอาลูกยางก่อนใส่มือ
ไม่
มันมันสั่น
มันสั่น อารมณ์อารมณ์
โอ้โหอารมณ์เปรี่ยวมากเลยตอนนี้
มันคนละสไตล์กันนะครับผมโอ
โอ้โห รถ้ถ่วงข้อดีกว่าเยอะนะครับ
รถถ่วงข้อดีกว่าใช่ไหมนิ่มกว่า
อันนี้สั่นมาก
อ๋อ
สั่นสุดๆ
สั่นสุดๆผมยังไม่ได้ลองกับเขาเลยอ่ะ
ของของหนูต้องเร่งให้เลยไปเลยพี่
นายลองดูมือที่มือช่างที่เขามีระบบมือเปล่า
ไหน ด้านนะความสั่นเนี่ยความ
ด้าน
ด้าน โอ
ของหนู้ต้องเร่งให้เลยไปเลย
อืม
ถ้าเลยถ้าเลยจุดไหนไปเลยถ้าแบบปื๊ดไปเลยก็ไม่สั่น
เออ
อ่ะก็ มีผลต่างกันนะครับสำหรับรถถ่วงข้อกับไม่ถ่วงข้อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ลองขับของช่างนันนะไม่ไม่ได้ถ่วงข้อนะครับคันนี้นะฮะเนี่ยเนี่ย คือมันสั่นมากเลยนะครับทุกคน คือสั่นแบบว่าแขนชาเลยเนาะแต่ว่า คันของพี่ศักดิ์นะครับทำข้อมาถ่วงข้อมานะ คือขับ นิ่มมากที่ผมลองขับนะครับ นี่เนาะ ก็ขับไปคนละอารมณ์เลยนะครับสำหรับรถถ่วงข้อกับไม่ถ่วงข้อเนี่ย โอ้โห นี่นะครับผม ก็มากันสามคันนะครับ อ่าก็ โอเคแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยนะครับ อ้าว ทำไมนะครับท่าน จอดลองกันซะแล้ว มันจะลองรถนะครับ มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ยังไง อ่ะ ลองรถกันไปแล้วนะครับยำๆอยู่ เออ ให้มาย่ำนานะไม่ให้มาลองรถ <laughs> ไปแล้ว <laughs> อ่ะก็ขอปิดคลิปใหม่สักทีนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยดูหน้าหน่อย ไปดูหน้าหน่อย <laughs> โอ้
นี่แหละครับสไตล์วันว่างๆ
ว่างเกิน <laughs> สวัสดีครับ ว้า